สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่า คลิปนี้เฮาสิพาพี่น้องมา เบิ่งนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ อีกแปลงหนึ่งของพ่อกอหญ้านะครับ ก็คือ แปลงนี้เฮาใส่ท่อเมนเป็นท่อ PVC นะครับท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งนะครับผม เฮาใส่ตัวนี้นะครับเฮาจะใส่เครื่องสูบน้ำเป็นตัวดันน้ำนะครับผม ก็คือมันอยู่ใกล้หนองน้ำนะครับหนองน้ำก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือเราจะตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ปั่นน้ำขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็สิมาดันเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้เที่ยวละจักสายนะครับเที่ยวละจักร่องนะครับ ตรงนี้พ่อกอหญ้าปลูกไว้อยู่ที่ ระยะร่องนี่ครับเมตร20นะครับเมตร20 30นะครับ ประมาณเมตร30นะครับ เมตร20ถึง30นี่แหละครับใส่เครื่องปลูกปลูกไว้ก่อนนะครับ แล้วพ่อกอหญ้าจังมาลากสายนำหลังนะครับ ระยะต้นเครื่องปลูกพ่อกอหญ้าตั้งไว้อยู่ที่ระยะ60เซนติเมตรนะครับ แต่ว่า เทมน้ำหยดนะครับพ่อกอหญ้าใส่อยู่ที่30นะครับตาน้ำ ระยะห่างนะครับ30เซนติเมตรนะครับ มันก็บ่ตรงกันวันใดดอกพี่น้องมันบ่ได้แม่นนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าดิน ที่พ่อกอหญ้าปลูกแปลงนี้นะครับพ่อกอหญ้าสูบน้ำใส่ ไว้ก่อนแล้วนะครับ ผม สูบน้ำลงไว้สูบน้ำทั่วแปลงนี่แหละครับ แล้วก็ปลูกก่อนเลยนะครับ ปลูก ดินมีความชื้นนะครับ แล้วที่นี่ก็จังมาลากสายนะครับ เพื่อเติมน้ำเติมปุ๋ยไปนะครับ ผม แปลงนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พี่น้องครับอยู่6ไร่นะครับ แต่ว่าฮอดฮ้อนมองต้นไม้ต้นพี่น้อง พื้นที่6ไร่นะครับ แต่ว่า สายที่พ่อกอหญ้า ยังคงเหลืออยู่ก็ มันเหลืออยู่6ม้วนนะครับ ซึ่งมันบ่พอนะครับ ก็สิน่าสิได้ใส่อีก2ม้วนนะครับจึงสิพอ6ไร่ก็สิเบิดอยู่ประมาณจัก8ม้วนนะครับบ่เบิดดีดอกพี่น้อง7ม้วนกว่าๆนะครับผม แต่ที่นี่พ่อกอหญ้าก็บ่จักนะครับ ว่าระยะความยาว ขนาดนี้นะครับ มันสิ ดันได้เทื่อละจักสายนะครับ มันสิได้ส่ำใดนะครับ ผม ระยะนี่ครับจากนี้ไปสุดร่องเลยนะครับ150เมตรนะครับ ผมของพ่อกอหญ้านะครับเนาะทั้งเบิดนี่จะมีอยู่50เท่าใดล่ะ56ร่องนะครับ ทั้งเบิดเลยแปลงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาใส่รถน้อยนะครับเฮ็ดร่องมันก็จะได้หลายร่องกว่านี้นะครับ เพราะว่าระยะร่องนี้มันก็จะชิดเขานะครับเมตร10เมตร20นะครับ แต่พ่อกอหญ้าก็ใส่ระยะนี้นะครับ เว้าถึงอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ผม มันกำลังแตกนะครับปลูกไปได้หลายมือแล้วหามือแล้ว 4-5 มื้อแล้วครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นตามขึ้นมานะครับผม พ่อกอหญ้าปลูกเสร็จนะครับ มาลากสาย มื้อวานนะครับ กับมื้อนี้นะครับ มื้อวานตอนมันมาเจาะฮูนี่แน่นะครับ กับมื้อนี้นะครับ ก็แล้วตอนเที่ยงนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผม น้ำบ่ทันได้ปล่อยไปซ้ำพี่น้อง ที่นี่มันมีหมานะครับ <laughs> หมามายองนะครับ มุ่นเบิดนะครับ สายนะครับ มันก็สิม่วนนั่นแหละครับ ดินมันก็เป็นแปนเนาะพี่น้อง ก็มีสายน้ำแล่นผาดอยู่ มันก็สิว่าม่วนเพิ่นแหล้วครับ ยามมื้อเช้า เพิ่นก็มาแล่นหยอกกัน ย่ำมุ่นแหน่ ขาดแหน่นะครับ กัดขาดไปนำก็มีนะครับ สายเทพน้ำหยดของพ่อกอหญ้าชุดนี้นะครับ ยังเป็นของใหม่อยู่ มันก็เฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยฮอดน้ำมาจ่อย <laughs> มายองหมุนเบิด ซ่อมแล้วครับ วันนี้ต่อสนั่นฟันเฟือนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ มันบ่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มีมานะครับ หมาเฮามันก็มาทั่วทีปทั่วแดนแหละพี่น้อง ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ต้องคอยระแวดระวังนะครับ สำหรับระบบน้ำหยดนะครับ มันเกิดความเสียหายกับเฮา กับของเฮาเองนะครับ พ่อกอหญ้าก็เลย ก็อยากฮ้ายอยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยเอาปืนหนังสติ๊กนะครับ เอาหนังสติ๊กมายิงไล่เอานะครับผม เพื่อเฮ็ดให้มันหลาบนะครับ ว่าถึงนะครับ ที่นี่จากแป๊บนะครับ แป๊บ PVC นี่ พ่อกอหญ้าก็ดึงโค้งไปทั่วทีปทั่วแดนเลยครับ เนื่องจากว่าสวนเฮามันบ่เป็นวาดเป็นทรงนะครับผม มันก็จะโค้งๆจั่งซี้แหละพี่น้อง พุ้นก็โค้งไปฮอดพุ้น เบิ่งทางนี้ท่านี่ โค้งไปนี่ โค้งโค้งจั่งซี้ครับ พ่อกอหญ้าก็เลยโค้งไปทั่วทีปทั่วแดนโลดซั่นแหล้ว มันก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าตอนเวลาเฮามาเก็บกู้น่ะ มันจะเป็นลักษณะงอๆจั่งซี้แหละพี่น้อง แป๊บน้ำเฮานั่น มันจะบ่ตรงคือเฮาวางตรงนะครับ มันจะอยู่รูปนี้เลยนะครับ พอถึงตอนสุดท้ายตอนที่เฮามาเก็บกู้ไว้นะครับผม เนี่ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนพี่น้อง ฝนตกมาก็ซุ่มเติบครับ ก็พ่อกอหญ้าก็เลยยังบ่ได้ปล่อยน้ำนะครับ ยังใจเย็นอยู่ ต่อก็ยังบ่แล้วดีนะครับ นี่หมู่ที่มันเหลือครับ บ่ทันแล้ว เหลืออยู่ 12 ร่องพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับพ่อกอหญ้าจะสูบน้ำขึ้นมาจากนี้นะครับ จะสูบน้ำขึ้นมาจากบ่อนี่ ครับมา ตั้งเครื่องอยู่ข้างใต้นะครับก็สูบผ่านขึ้นมามา ใส่กองใส่หยังอยู่นี่นะครับ ตัวดูดปุ๋ยอยู่นี่นะครับ ผม ก็ตามนั้นครับผม นี่เป็นแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากลองเฮ็ดเบิ่ง เทปน้ำหยดนะครับพ่อกอหญ้าซื้ออยู่ มาอยู่ม้วนประมาณ800นะครับ 1,000 เมตรนะครับ800ที่จริงมันก็สิเบิด8ม้วนนะครับไป6,000เพื่อแป๊บน้ำแน่ก็อีก2,000แป๊บ PVC นะครับ แล้วครับก็เบิด เงินประมาณจังหมื่นนี่แหละครับ เฉพาะชุดอุปกรณ์นะครับ สำหรับน้ำหยด ก็ลงทุนถามว่าคุ้มค่าบ่ก็มันก็ต้องคุ้มแหล้วครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ใช้ปีเดียวนะครับพี่น้องพอหลังจาก มีฝนฟ้ามาปกติเราก็เริ่มเก็บกู้สายได้นะครับ เก็บไว้ใช้ปีหน้าอีกคือเก่านะครับ เป็นหยังสาเหตุที่พ่อกอหญ้าคือวางจั่งซี้เลยนะครับวางตามหัวร่องจั่งซี้เลย ท่อมันโค้งก็ช่างมัน ก็คือถ้าเราไป แหวกปาดอยู่กลางนะครับ เวลาเราเจาะใส่บอนวาล์วพี่น้อง มันจะได้เจาะออกสองข้างนะครับ แล้วมันเฮ็ดให้ท่อเราหักง่ายนะครับ เพราะที่พ่อกอหญ้าเคยเห็นมาเวลาเรา ยกแหน่อันนี้แหน่มันจะแตกจากหักนะครับ เพราะว่ารูมันอยู่ซื่อกันนะครับผม รูมันอยู่ตรงข้ามกัน มันก็จะเฮ็ดให้ท่อเรา หักเร็วนะครับ พ่อกอหญ้าก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นท่อเมน2นิ้วหรือว่านิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไปวางเป็นทางกลางปุ๊บมันสิเป็นเขาเอิ้นว่าวางแบบกลางป่านะครับ แต่ก็ดีครับอันนั้นมันจะท่อแป๊บเราจะตรงนะครับ จะเฮ็ดง่ายนะครับ จะบ่เฉียงร่องจั่งซี้มันจะบ่เป็นดึงโค้งจั่งซี้นะครับ แต่ก็ มันก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือท่อ เมนเรามันจะหักไวนะครับผม อ่ะ มาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ สำหรับ ระบบน้ำหยดนะครับ เอาคลิปนี้พ่อกอหญ้าสิขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนนะครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่อีกคือเก่าเดี๋ยวสิมา พาพี่น้องไปเบิงหมู่ที่ปลูกไว้แล้วได้เดือนแล้วละครับ ว่า คืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับสำหรับน้ำหยดแปลงที่ผ่านมานะครับ เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสักก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่ากับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ